หอม
อืมหอม
มันเหมือน มีคน
ใช่มันมีกะทิคล้ายๆกัน แล้วก็ขายหมี่ปูน้องไปกินไหมไปที่บ้านแฟน
แน่ใจ
หมี่ปูใส่ปูม้าเล็กๆเสียงรถเนาะใหญ่80มะพร้าวอ่อนน้องไม่ได้กินมะพร้าวมะพร้าวที่
ก็กินแบบชื่อ
กินโฆษณาบ้างเลยค่ะ ตอนแรกเราใส่เต้าหู้ไปก่อนนะคะ โอเคเอามาใส่เลย ใส่แค่ตัวเลย นี่ รอให้มันร้อนนิดนึง
หอม
อืมหอม
หอม
อืมหอม
มันเหมือน มีนครไหมกลิ่นคล้ายๆ
ใช่เหมือนมีกะทิคล้ายๆกันลูก
คล้ายๆกลิ่นหมี่กะทิจาก
นครเขาขายหมี่ปูน้องเคยกินใช่ไหมเคยไปเที่ยวบ้านแฟนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เขาเรียกหมี่ปูใส่ปูม้าตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อนะไม่เคย เคยกินแบบมีชื่อมีกะทิสีแดง
เสียงรถเนาะ แก่แล้วกระดกกระทะไม่รอดแล้วลูก อันนี้จะได้แล้ว ให้มันร้อนทั่วๆก็โอเคแล้ว
ผัดไทยโบราณ
โอเค ร้อยครับ กินสองคนเลยนะ โอเค แล้วเราก็จะมีถั่ว ภาษาก็คั่วเองนะถั่ว นี่ กินเผ็ดได้ไหม
ได้ครับ